แย่แล้วครับ คนแห่ถอนเงินออกจากธนาคาร เนื่องจากมีความกังวลเรื่องบัญชีม้า แต่โบรกยังมองบวกเป็นยังไงไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ช่วงนี้มีคนแห่ไปถอนเงินจำนวนมากนะครับจากธนาคารกันเยอะเลย หลังมีมาตรการเข้มงวดเรื่องของบัญชีม้าทำให้หลายคนโดยเฉพาะคนบริสุทธิ์โดนระงับเงินไปในบัญชีแบบไม่ทันตั้งตัวครับ สร้างความกังวลและไม่มั่นใจในธนาคาร โดยปัญหาหลักเกิดจากธนาคารได้ระงับเงินในบัญชีที่สงสัยว่าจะเกี่ยวพันกับบัญชีม้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์ครับ แม้ปลัดกระทรวงดีอีจะชี้แจงว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นการระงับวงเงินนะครับ ที่ต้องสงสัยไม่ใช่อายัดทั้งหมดบัญชี แต่กระบวนการยังไม่ชัดเจนและไม่แม่นยำทำให้ผู้บริสุทธิ์เดือดร้อนและขาดความเชื่อมั่น ตอนนี้มิจฉาชีพก็ฉลาดขึ้นด้วย การใช้บัญชีธนาคารปนการซื้อขายก็ทำปกติทำให้คนทั่วไปอาจโดนเกี่ยวข้องได้ง่าย บางคนนะครับถึงกับเงินติดลบ ร้านค้าหลายที่ในต่างจังหวัดเลยไม่กล้ารับโอนเงินดิจิทัลกันแล้วสำหรับโบรกเกอร์นะครับมองเรื่องนี้ว่ามีผลกระทบเล็กน้อยครับกับหุ้นกลุ่มธนาคาร เพราะคนขาดความเชื่อมั่น แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ เพราะผลกระทบจริงคาดว่าจะจำกัดนะครับ เพราะปัญหาไม่ได้มาจากธนาคารโดยตรง แต่มาจากข้อมูลบัญชีต้องสงสัยที่ตำรวจแจ้งมาเท่านั้น แถมธนาคารไทยยังมีความแข็งแกร่งมาก มีสภาพคล่องและเงินกองทุนสูง เกินเกณฑ์ที่แบงก์ชาติกำหนดไว้เยอะ และแบงก์ใหญ่ๆเองก็มีเงินสำรองหลายแสนล้านบาท ดังนั้นครับ การแห่ถอนเงินจะไม่รุนแรงและเป็นแค่เรื่องชั่วคราว สำหรับหุ้นธนาคารบล.หยวนต้าก็แนะนำว่าเท่ากับตลาดครับ และมองว่าถ้าหุ้นราคาลงเป็นจังหวะดีนะครับ ที่จะเก็งกำไร แนะนำ เค-Bank และ ที ที บี เพราะว่าปันผลดีและความเสี่ยงน้อย ส่วนบล.กรุงศรีให้คำแนะนำ Natural นะครับสำหรับกลุ่มธนาคารและเลือก เค ที บี แนะนำเป้าราคาที่ ยี่สิบแปด บาท กับ เอส ซี บี แนะนำซื้อเป้าราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทครับ เป็นตัวเด่น นอกจากนี้ครับกรุงศรียังมองเชิงบวกอย่างมากครับ กับกลุ่มเงินทุนและหลักทรัพย์ให้เลือก เอ็ม ที ซี แนะนำซื้อราคาเป้าหมายที่ ห้าสิบแปด บาทครับ และ เค ที ซี แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สี่สิบ บาท เป็นตัวเด่นครับ สรุปแล้วแม้เรื่องบัญชีม้าจะทำให้เกิดความปั่นป่วนและความกังวลในระยะสั้น แต่ระบบธนาคารไทยยังคงแข็งแกร่งครับ ทุกฝ่ายกำลังช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีอย่างต่อเนื่อง